Are you ready?
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้เราอยู่ที่ จุดตัด ไม่ใช่จุดตัดนะใกล้ๆป้ายหยุดรถโรงพยาบาลรามา ตรงนี้เป็นแยกอุภัยเจตุทิศนะฮะจุดตัดถนนราชวิถี ขบวนที่กำลังจะผ่านน่าจะเป็นขบวน201นะครับ ฮิตาชิทำขบวนมา อยู่โน่นแล้วมองไปเราจะเห็น สถานีรถไฟหลวงจิตรลดา ขณะนี้ยังมีรถไฟรถวิ่งผ่านไปผ่านมาอยู่633วิ่งผ่านมาด้วยครับโอ้โห ขบวนรถน้ำมัน633ครับโอ้โหอย่าบังอย่าบังอย่าบัง รีบหน่อยรีบหน่อย ตีคู่กันมาเลยครับ633กับ201กรุงเทพพิษณุโลก โอ้โหรถบังเสียหมดเลย สัญญาณดังขึ้นครับความเร่งรีบก็ตามมา วิ่งตีคู่มาเลยครับขบวน201กรุงเทพพิษณุโลกแล้วก็ด่วนดำ แล้ว632ครับวันนี้มีขบวน632วิ่งตามความต้องการของปตท.อันนี้รถจอดรอทางไม้กั้นลงสนิทแล้วครับ ขบวนซ้ายมือนั้นเป็นรถด่วนดำ633แล้ววันนี้มีการเดินรถพิเศษ ตามความต้องการของปตท.นะครับเป็นรถขบวน632และ631 633ขบวนน้ำมัน ถังเปล่านะครับจะเดินกลับเข้าไปบางซื่อจริงๆปลายทางเขาคือสถานี บึงพระนะแม่น้ำบึงพระ อันนี้เขาจะเข้าไปรอที่บางซื่อก่อนยังไม่ไป ส่วนขบวน201นี่ได้ฮิตาชิครับ
เอาออกมาแล้วพี่
4504
แล้วครับขบวนธรรมดาที่2 เทพ หัวลำโพงปลายทางพิษณุโลกนะ
รถกรุงเทพพิษณุโลก
ฝั่งนู้นต่อ
ตอนนี้เครื่องกั้นลงแล้วนะครับสำหรับขบวน633ไม่มีรถผ่าน รถยังนิ่งอยู่นะ
ออกแล้ว
ตอนนี้รถเคลื่อนตัวออกมาแล้วครับ เดี๋ยวก็จะเลี้ยวเข้า ประแจครับ
เอารางนี้พี่
ประแจหนึ่ง
รางไหนวะ
ประแจสองครับ โอ้พี่เจี๊ยบครับพี่เจี๊ยบ632มาแล้วครับ
มาแล้ว
วิ่งสวนกันกับ632
แกอัดมันมาก
พี่เจี๊ยบชักหวีดให้ครับ
โอ้โหมันมากนะ เนี่ยไปรอทางนี้
รอจังหวะ 632 นานๆจะมีเฉพาะกิจ วิ่งสวนมาครับ
เครื่องกั้นลงอย่าง
ตอนนี้รถยังจอด ช่วง สะพานข้ามคลองสามเสนนะและกำลังเข้าสามเสนแล้วน่าจะข้ามทางแล้วนะครับ
สวยเลยพี่
ขบวน 632 วิ่งสวนมาแล้วนะครับแต่ว่า 633 นั้นผ่านไปก่อน ไปสวนกันที่สถานีสามเสน
มาแล้วครับ632ครับ
เสียงสัญญาณเครื่องกั้นดังขึ้นแล้วครับ
เลื้อยขึ้น สะพานมาครับโอ้โหลงเนินมาอย่างสวยเลยครับ พ่อแม่พี่น้องครับ
เสียงเครื่องกั้นหยุดแล้วนะครับ ค่อยๆมาแล้วเร่งมาเรื่อยๆรถมันหนักนะฮะ
เออนี่น้ำมัน หนักอันนู้นเบา
633นั้นถังเปล่าแต่อันนี้ถังน้ำมันล้วนๆมีน้ำมันอัดมาเต็มครับ อัสตอม CC13 ทำขบวนครับ